สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้อยู่กับรายการ BlacXHaxker Gamer TV นะครับและคุณ game ที่คุณกำลังชมเป็นคือ game Toilet Simulator นะครับแล้วเราจะมาเริ่ม game กันนะครับ โอเคครับ game นี้เป็น game แนว Simulator เกี่ยวกับห้องส้วม Toilet นะฮะใน Toilet หนูอึก Please or press one to do a number one นะครับกด1ฮะกด2นะครับ หรือไม่ก็กด3ออก ทุเรศ ยังไม่หมด ทำไมกูไม่เห็นอะไรเลยวะ โอ้โห โอ้ โอ้ ครับสปิน โอ้โหมึงหมุนคอได้ขนาดนี้เลยเนี่ย trash game โอ้นี่โฆษณากันอย่างนี้เลยทีเดียว จริงๆแล้ว game นี้มันเป็น game เอาไว้สร้าง beatbox นะครับ ทุเรศ พอเลยครับ ฉี่ก่อนรอบหนึ่งครับเราจะได้ไป กันเสียทีนะฮะ แมวเราจะไม่มองของตัวเองโอ้นี่มันสั้นขนาดก้มมองยังมองไม่เห็นเลยเนี่ย แย่ละ โอ้ โอเคออกนะครับกดชักโครก เพื่อความเป็นแบบสะอาดเรียบร้อย ยืด ในที่เราก็ไม่มีในทำนะครับ เพ what the fuck โอ้โหย โอ้นี่ครับ เป็นระบบเสียงสะท้อน ไม่เอาเดี๋ยวครับกดชักโครกครับแล้วก็กลับไปในเดิมเนี่ยครับดูมีสาระครับ ครับวันนี้ก็จะมา การ ฉี่แบบ advance ครับ แน็ก เอากดผิดตัว ใจ จะขาด จะขาด เออพอกู คือเนตัวเอง ไปแล้วไปแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็จบกันไปแบบรวดเร็วนะครับโดยใช้เวลาเพียง2 นาทีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม